สวัสดีพี่น้อง มาตลกมาตลกบาน ไปอีกแล้วไปไซส์เลย เอาไอศครีมก่อน คุณนาย คุณนางขวัญอยากได้ไอศครีมไปกินอยู่หมองเก็บผักสตรอเบอรี่ เอาแนวตักไป เอาน้ำตาลไป เอาแนวใส่สตรอเบอรี่ค่ะ จะหน่อยเอาถุง กระดาษไปใส่เอา ใส่กระเป๋าใบนี้เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าเก็บความเย็นนะคะ ลบมาแต่โรงพยาบาลอยู่ภายในพักผ่อนดอก พาพี่น้องไปเก็บบักสตรอเบอรี่ก่อนเนาะค่อยว่ากัน จังมาพักผ่อนนะคะเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้างางา
ฮะ
ฮะ
คือลูกมันน้อยแท้
ย่าเหรอแม่น้อย
ข้าว
มึงมาถามกูเนาะกูก็ว่างาแล้วแหละ
ข้าว
เขาบ่เคยก็ย่าแล้วแต่
อันนี้มันเป็นข้าวนี่
มา
เนี่ยข้าว
เขาบาเล่ติ
เออ
มองเลมองเลมองเลยา มองเลพากันมาเก็บ บักสตอบ่ได้มาเก็บฟรีนะมาเสียเงินซื้อเขานะ เอาของเทิงเขาเก็บหมดแล้วแถวนี้ก็เก็บหมดแล้วเขาก็แบ่งเป็นพักพักพักไปเนาะ ฝนตกเด้ออย่ามาวีอย่ามาลีล่าเด้อฝนตกเด้อ เต็มถุงเดียวก็พอแล้วล่ะคุณเด้ งามงามงามเก็บเต็มถุงมันได้ก่อนเถอะ แม่นหยังกับพิน
เฮงกะเออเอาโต๊ะโต๊ะก็ไม่เอามา
เออแล้วมึงเก้าอี้มาให้ใคร
เอามาไว้เลยรถ
พามเงยเก้าอี้มาเสือกบ่เอามานำบัดนี้ให้ไผนัง
เอามาให้รถนั่ง ให้มันนั่งรถ
กูแฮงว่า โอ้ยมันพันสุกรู้ว่าเขาเก็บไปเบิดแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งอันมองสุกๆ
ลูกเขาให้เก็บตรงนี้
อืม ตกกระตกแล้วมันหอดมันเข้ามาหอดพี่แล้วเด้หญ้า ยังเกาะ
อย่าเอ็นอยู่
หญ้าเอ็นยืดเหยียบจนมา ตายค่า ตายค่าสนาม เดี๋ยวหาหมองนั่งก่อน
ไปแถวนี้
เขาให้เก็บแถวเดียวกันให้เบื้องซ้ายเบื้องขวาให้เปิดเบื้องดีๆ ไปจนสุดพุ่นถ้าเสียวอีกก็จังบอกเขา มาพี่น้องมา เก็บไรมาเรื่อยๆนางคัตมาดเก็บจ้าสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ มันไม่แดงเราก็ไม่เอา เป็นยังขวัญเถียงกับกล่องคือเก่งแท้ เว้นตั้งกล้องถ่ายคลิปตั้งแต่อันถ่ายรูปสิโซ่สบานเขาตั้งแต่โดนๆพุ่น มาสิเอา ถุงเดียวเพิ่นว่า เก็บไปเก็บมาอันบ่ถุงเดียวได้ป่ะนี่เขาบ่ได้ให้ฟรีได้นี่ เป็นได้แม่พินกงโกกงโกยพุ่น เมืองทางหลัง ทางหลังมันกำลังบ่าอยู่กับกล่อง สิถ่ายรูปโซ่เขาหักถ่ายบ่ได้ห้องหาปลาอยู่วากบ่าอยู่ <laughs> ป้าก็เก็บมวนหลาย บ่ได้สนว่าเจ้าของมาแต่โรงพยาบาลจักกะเม็ดเด้เดี๋ยวนี้ มวนค่ะ มวนหาย เราเตรียมไอศครีมมากินที่สวนเลยนะคะ พริกเกลือแม่พินก็ห่อมานะคะ ปีนี้เราตั้งใจมากินที่สวนนะคะ แต่จ่ายเงินก่อนนะ แม่นบ่พิน จ่ายเงินก่อนค่อยกินได้ว่ามันกินก่อนจ่าย ขี้คร้านคุยกับตำรวจเด้
อิ่มแล้วก็ โอ้เข้าใจแล้ว
แม่นบ่ล่ะ ข้าวหนาหนึ่งบ่เด้ ต้อง เปิดเบิ่งนำจังซี่พี่น้องเขาให้เก็บซ้ายขวา ลูกใคร เรียกหาพ่อหาแม่แล้วถ่ายรูปเฉยๆก็
หายไม่ได้ก็ไม่ต้องหา
<laughs> ว่าดังใดเขาได้ยินก็ได้ หานอยู่บ่ <laughs> หานเว้าอยู่บ่ เว้าอยู่ในข้อแท้ เขาต้องยับไปอีกพี่น้องเขาต้องยับไปอีกค่ะ เดี๋ยวยับไปอีกก่อน ว่าเว้าเว้าได้สองถุง เขามีแพะหน่อยมีแบะหน่อย รอถ่าจ่ายเงินพี่น้อง รอจ่ายตังค์
ลาบลาบ
แบะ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 
ลาบ
ซื้อได้ขายอยู่ได้ล่ะ อันนี้บ่ผิดกฎหมาย อันนี้ซื้อได้
ลาบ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 
ฟังเด้อ
มันบอกว่าลาบมันได้เลย
เมื่อยบ่เมื่อยขึ้นเอาโลดสภาพ
ไข่ก็มีขายนะ
ฮะ
ไข่ก็มี
จ่ายแล้วจ้า สามกิโลกว่า สองร้อยสิบหกโครนค่ะ กิโลละหกสิบ เดี๋ยวเราสิไปเอา อืม แซ่บ
ไหนดีอ่ะ
เอาอีกแล้วเถียงกับโทรศัพท์อีกแล้ว ลูกได้กระแสบพี่น้อง อืม ใหม่ๆมันแสบดิ อืม เขาก็นั่งรอแม่พินไปเอาไอศครีมค่ะ เดี๋ยวเขาสิกินสดๆอยู่น้องเขานี่แหละจ้าเขาจ่ายเงินเขาแล้วเขาก็จะยืมสถานที่เขากินสดแรก โจ๊กอีกละ กินจนปากแดงปากเวอร์ละ อืม หวาน แซ่บ อืม